HANDURO ครับปั๊มเพลาลอยโซลาร์เซลล์ DC Brushless ครับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน ใช้งานง่ายครับ ทนทานด้วยมอเตอร์ brushless ไม่มีแปรงถ่าน พร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติและการป้องกันการทำงานผิดพลาดครับท่านครับ เลือกรุ่นที่ใช่ครับก็มีรุ่น สามร้อย วัตต์ หกร้อย วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ และก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ จัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพทนทาน ใช้ได้ทั้งในฟาร์มและก็ที่บ้านพักนะครับ พร้อมสั่งซื้อแล้ววันนี้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มเพลาลอยเกษตรยั่งยืนครับท่านครับ HANDURO ปั๊มเพลาลอยโซลาร์เซลล์ DC Brushless พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเกษตรกรยุคใหม่ ประหยัดพลังงานใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มอเตอร์ brushless ครับ ทนทานไร้แปรงถ่าน อายุการใช้งานที่ยาวนาน แรงดันน้ำสม่ำเสมอครับ ตอบโจทย์ทุกงานเกษตรและระบบน้ำ สี่รุ่นให้เลือกนะครับ ตามกำลังที่ต้องการนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานก็มีรุ่น สามร้อย วัตต์ สูงส่งสูง หกร้อย เมตรครับ ปริมาณน้ำสูงสุด เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง รุ่น หกร้อย วัตต์ก็ส่งสูง สิบเอ็ด เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรต่อชั่วโมง รุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็สูงสูง สิบสอง เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง และรุ่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ก็ส่งสูง สิบสอง เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด สามหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมงครับท่านครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นก็คือควบคุมการทำงานอัตโนมัติครับ พร้อมระบบเช็คระดับน้ำ น้ำน้ำหมดปั๊มตัดนะครับ น้ำเต็มแท้งปั๊มหยุดป้องกันความเสียหายครับท่านครับทำงานต่อเนื่องแม้แรงดันไฟต่ำ ใบพัดเหล็กหล่อแข็งแรงทนทาน ติดตั้งง่ายพร้อมอุปกรณ์ครบชุด เปลี่ยนการสูบน้ำให้เป็นเรื่องง่ายด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว